ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับผมเฮียบีบ้าบอลกันอีกแล้วนะกับบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆประจำวันที่ สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบดูตารางบอลผลบอลคู่ต่างๆและผลบอลสดหรือบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ราคาบอล ดอท เน็ต นั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้ด้วยนะผมซึ่งตอนนี้นะพวกเขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ด้วยเพียงเติมเงินสามร้อยบาทท่านจะได้รับโบนัสพิเศษทันทีจำนวนหนึ่งร้อยบาทไปฟรีๆกันเลยทีเดียวนะและยังไม่หมดแค่นั้นนะยังจะได้รับสูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณด้วยระบบ เอ ไอ ปี สองพันยี่สิบ ที่มีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแจกให้อีกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมและต้องอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจากช่อง Channel YouTube ราคาบอลนะครับผมเพียงแค่เท่านี้ท่านก็ได้รับสิทธิพิเศษมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนะครับผมงั้นเรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับผม ซึ่งคู่แรกของเรานะจะเป็นทางด้านของ เอฟ ซี มินนาจะดวลกับทางด้านของบาเต้โบริซอฟนั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้งสองทีมกันก่อนเลยดีกว่านะฮะโอเคครับผมสถิติห้านัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับผม เอฟ ซี มินนะครับผมห้านัดหลังสุดของเขาสามารถเอาชนะไปได้สองนัดเสมอไปสองนัดและหลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมเรียกได้ว่าฟอร์มโดยรวมของเขาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะถึงแม้ว่านัดล่าสุดจะเพิ่งแพ้มานะครับผมส่วนด้านของทีมเยือนนะอ่าบาเต้บริซอฟนะผมห้านัดหลังสุดนะสามารถเอาชนะมาได้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นเองและหลุดแพ้ไปถึงสามนัดเลยทีเดียวเรียกได้ว่าฟอร์มโดยรวมของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะแพ้กับทางด้านของสลาเวียโมซี่มาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์อีกด้วยนะครับผมซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอกับทางด้านของ เอฟ ซี มินนาที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาทั้งสองทีมเนี่ยดูจะเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าว่าจากสถิติการเจอกันของสองทีมนี้นะก็ดูจะเป็นฟุตบอลบ้านใครบ้านมันนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะชนะกันในบ้านใครบ้านมันนะซึ่งนัดล่าสุดนะ เอฟ ซี มินนะพวกเขาได้เล่นในบ้านนะพวกเขาก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะบาเต้บริซอฟไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะ เอฟ ซี มินนะพวกเขาได้เล่นในบ้านนะผมก็เชื่อว่าพวกเขาจะต้องสามารถเปิดบ้านคว้าชัยไปได้อีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะ เอฟ ซี มินนะเฉือนชนะสองประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม งั้นเรามาต่อที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นทางด้านของ เอฟ ซี สโมเลวิชีนั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลาสามทุ่มตรงนะจะดวลกับทางด้านของชักดียอนั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับผมสถิติห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับผมอย่าง เอฟ ซี สโมเลวิชีนะครับผมสถิติห้านัดหลังสุดของเขาสามารถเอาชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเสมอไปหนึ่งนัดและแพ้ไปถึงสามนัดเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะแพ้กับทางด้านของ เอฟ ซี วิเตปไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมส่วนด้านของทีมเยือนนะฮะอย่าง ชัคติยอร์นะผมสถิติห้านัดหลังสุดของเขานะครับผมสามารถเอาชนะมาได้สองนัดได้เสมอหนึ่งนัดและหลุดแพ้ไปสองนัดนั่นเองนะซึ่งฟอร์มโดยรวมของเขาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะผมแต่ก็ยังไม่ถึงกับดีมากนะครับผมซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของสโมเลวิชีนะที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาทั้งสองทีมเนี่ยดูจะเป็นด้านของทีมเยือนอย่างชัคติยอร์ที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองครับผมส่วนถ้าว่าจากสถิติการเจอกันของสองทีมนี้ในสามนัดเนี่ยก็เป็นด้านของชัคติยอร์นะที่สามารถเอาชนะไปได้ทุกนัดเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเกมนี้นะถึงแม้ว่าชัคติยอร์พวกเขาจะได้เล่นนอกบ้านนะแต่ด้วยสถิติการเจอกันที่ดีกว่าและฟอร์มที่ดีกว่าเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเขาจะต้องสามารถบุกไปคว้าชัยมาได้อย่างแน่นอนนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะชัคติยอร์ชนะสองประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับโอเคครับผมงั้นเราไปต่อที่คู่สุดท้ายสำหรับวันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับผมเป็นทางด้านของดินาโมเบรสนะจะดวลกับทางด้านของ เอฟ ซี อิสล็อกนะครับผมซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลาห้าทุ่มตรงนะครับผมหรือสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับผมโอเคครับงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะฮะสถิติห้านัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านอย่างดินาโมเบสนะครับผมห้านัดหลังสุดของเขาสามารถชนะมาได้สองนัดเสมอไปสองนัดและหลุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งฟอร์มโดยรวมของเขาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็สามารถเอาชนะชัคติยอมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์อีกด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าทำฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะส่วนทางด้านของทีมเยือนนะก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันนะถึงแม้ว่านัดล่าสุดจะเพิ่งแพ้มานะแต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาสามารถชนะไปได้สองนัดและเสมอไปสองนัดนั่นเองนะจากการลงเล่นห้านัดหลังสุดนะครับผมส่วนเกมนี้นะอิสล็อกนะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของดินาโมเบสนะที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาทั้งสองทีมเนี่ยก็จะดูสูสีกันมากเลยทีเดียวนะส่วนถ้าวัดจากสถิติการเจอกันสองทีมนี้ในห้านัดหลังสุดนะเป็นทางด้านของดินาโมเบสนะที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะดินาโมเบสนะพวกเขาได้เล่นในบ้านนะแถมมีฟอร์มที่ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะบวกกับสถิติการเจอกันที่สามารถทำได้ดีกว่าเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเขาจะต้องสามารถเปิดบ้านคว้าชัยไปได้อย่างแน่นอนนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะดินาโมเบสเฉือนชนะ เอฟ ซี อิสล็อกนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะถ้าหากท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามไว้ด้วยนะครับผมผมขอพูดตอนข้างต้นอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะซึ่งตอนนี้นะพวกเขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ด้วยนะครับผมเพียงแค่เติมเงินสามร้อยบาทท่านจะรับโบนัสพิเศษทันทีจำนวนหนึ่งร้อยบาทไปฟรีๆกันเลยทีเดียวและยังไม่หมดแค่นั้นนะพวกท่านยังได้รับสูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณด้วยระบบ เอ ไอ ปี สองพันยี่สิบ ที่มีความแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแจกให้อีกด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมซึ่งก็อย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจากช่อง Channel YouTube ราคาบอลนะเพียงแค่เท่านี้ท่านก็จะรับสิทธิพิเศษมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ